แล้วก็ทำการเกษตรนะซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่า มีคู่แข่งแล้วนะฮะ สำหรับ ฮิปโป หมูเด้งนะตอนนี้ก็มีน้องโทนี่เป็นคู่แข่งตัวใหม่ซึ่งเป็นก็เป็นเรื่องน่ารักฮะแล้วก็ เป็นข่าวไปทั่วโลกเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆฮะแล้วก็เรื่องน่ารักๆอย่างเรื่องของหมูเด้งมาเป็นประเด็นที่น่าสนใจ กบฏปาปัวนิวกินีฮะก็ตัดสินใจปล่อยนักบินของนิวซีแลนด์นะครับกลับบ้านหลังลักพาตัวนานถึง สิบเก้า เดือน ทางการอินโดนีเซียเผยฟิลิป เมเชนนะครับนักบินของนิวซีแลนด์ซึ่งถูกกบฏแบ่งแยกดินแดนปาปัวจับตัวไปเมื่อ สิบเก้า เดือนได้รับอิสรภาพและกำลังเดินทางกลับแล้ว ตำรวจอินโดนีเซีย นะครับบอกว่า เมเชนได้รับการปล่อยตัวโดยมีเจ้าที่ไปรอรับในเขตเอนดูกาจากนั้นก็ได้ถูกส่งตัวไป ตรวจสุขภาพและสุขภาพจิตที่เมืองชิมีกาจังหวัดปาปัวกลางนะครับกลุ่มติดอาวุธก็ทำการจับตัวเขาไว้ ในขณะที่กบฏในภาคตะวันตกของปาปัวนิวกินีพยายามต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากอินโดนีเซียอย่างยาวนาน เมื่อมีอาวุธที่ทันสมัยสมัยกว่าเดิมก็จะทำการปฏิบัติการโจมตีระยะหลังทวีความรุนแรงแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยครั้ง มากขึ้นจนมีการจับกุมตัวประกันเกิดขึ้น ในขณะที่อิสราเอลก็ยิงศัตรูถล่มนะเบรุสนะครับสังหารผู้บัญชาการฮิชบอลเลาะห์ยอดดับตอนนี้ก็ สิบสี่ ศพเจ็บกว่าครึ่งร้อย อิสราเอลปลิดชีพผู้บัญชาการระดับสูงเจ้าที่อาวุโสหลายนายนะครับของกลุ่มฮิชบอลเลาะห์ในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่กรุงเบรุสนะครับพร้อมประกาศกร้าวว่าจะเดินหน้า ปฏิบัติการทางทหาร นะครับใหม่จนกว่าจะสามารถฟื้นฟูความมั่นคงตลอดพรมแดนที่ติดกับทางเลบานอนได้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็บริษัทของญี่ปุ่นฮะอนุญาตให้พนักงานย้าย กลับจากจีนนะครับหลังเด็กชายวัยสิบขวบถูกแทงจนกระทั่งเสียชีวิต บริษัทญี่ปุ่นบางแห่งในจีนอนุญาตให้พนักงานและครอบครัวทำเรื่องขอย้ายกลับหลังกรณีเกิดเหตุเด็กชายชาวญี่ปุ่นวัยสิบขวบเศษนะครับถูกแทงเสียชีวิตขณะ กำลังกลับไปโรงเรียนนครเซินเจิ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่นับเป็นการโจมตีใกล้สถานศึกษาของญี่ปุ่นในจีนครั้งที่สองในรอบไม่กี่เดือน เกิดขึ้นในวันครบรอบ นะครับอุบัติการณ์มุนแดนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นชนวนนำมาสู่สงครามระหว่างจีนกับทางฝั่ง ญี่ปุ่นนะครับยูเครนก็มีการสั่งห้ามเจ้าหน้าที่นะครับใช้เทเลแกรมนะครับ อ้างพบหลักฐานรัสเซียสามารถทำการสอดแนมได้ รัฐบาลยูเครนมีการสั่งห้ามเจ้าที่ฝ่ายพลเรือนทหารพนักงานในส่วนของ สำคัญสำคัญอื่นๆนะครับใช้แอปพลิเคชัน Telegram บนอุปกรณ์สื่อสารของรัฐโดยเชื่อว่ารัสเซียสามารถล้วงข้อมูลทั้งในส่วนของข้อความและข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้แอปดังกล่าวสภาความมั่นคงกลาโหมแห่งชาติของยูเครนประกาศว่า คำสั่งห้ามดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่คิริโลนะครับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองนะครับของยูเครนได้นำเสนอหลักฐานต่อทางสภาว่าหน่วยบริการพิเศษของรัสเซีย สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เทเลแกรมรวมถึงข้อความที่ส่งหากันทั้งที่อยู่ใน ข้อความดังกล่าวและที่ลบไปแล้ว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของญี่ปุ่นฮะก็มีการสั่งอพยพเป็นการด่วน หลังฝนตกหนักเสี่ยงน้ำท่วมในพื้นที่อพยพแล้วก็แผ่นดินไหว ทางการญี่ปุ่นมีคำสั่งด่วนให้อพยพประชาชนหลายหมื่นคนในจังหวัดอิชิกาวะนะครับเป็นพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้หลังเกิดฝนตกหนักโดยไม่คาดคิดว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับแล้วก็ดินถล่ม กระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานและ การขนส่งการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นระบุว่าขณะนี้แม่น้ำหลายสายในจังหวัดอิชิกาวะได้ทะลักล้นเข้าสู่ชุมชนใกล้เคียงแล้วจึงจำเป็นต้องมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่โดยด่วนเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในพื้นที่ซึ่งจะยิ่งส่งผลทำให้เกิดความเสียหายในพื้นที่ที่เคยประสบ ภัยแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องนะฮะของนักท่องเที่ยวจีนฮะก็ถึงขั้นผวา แพนด้ายักษ์ คลั่งนะฮะไล่กัดเจ้าที่ดูแล เหตุการณ์ไม่คาดคิดภายในสวนสัตว์จีนเมื่อ เจ้าแพนด้ายักษ์ที่แสนน่ารักจู่ๆก็แสดงความดุร้ายทำร้ายเจ้าที่หญิงจนได้รับบาดเจ็บท่ามกลางความตกตะลึงของนักท่องเที่ยว ใครจะเชื่อว่าแพนด้ายักษ์ สัตว์ขวัญใจของคนทั่วโลกจะมีอาการดุร้ายกัดคนได้แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่สวนสัตว์ฉงชิ่งในมณฑลสงชิ่งของจีนเมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเจ้าที่ไปปิดประตูและทับมือนะฮะของทางฝั่งแพนด้าแพนด้าก็เลยโกรธนะครับในขณะที่ขยับไทยหุ้นส่วนยุทธศาสตร์หวังเมืองรองโตขึ้น นะครับคำกล่าวของชองลดปวงเลฟนะครับเอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสนะครับ ที่เอ่ยขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเขาประจำการอยู่ในประเทศไทยระหว่างเปิดบ้านริมน้ำเจ้าพระยาให้สัมภาษณ์ทีมข่าวทางฝั่งของไทยรัฐ ซึ่งถึงทิศทางความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศซึ่งมียาวนานกว่าสามทศวรรษ นะครับแล้วก็จะสร้างความสัมพันธ์กับไทยเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่สถานเอกอัครราชทูตของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแจ้งหยุดบริการวีซ่าชั่วคราว เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ สถานทูตเอก สถานทูตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาและสถานกงสุลใหญ่ในประเทศไทย แจ้งเปลี่ยนระบบการให้บริการวีซ่าโดยจะหยุดให้บริการชั่วคราวและจะกลับมาให้บริการผ่านระบบใหม่ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของชาวเวอร์จิเนียใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าลงคะแนน ด้วยตนเองนะ เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ประชาชนในรัฐเวอร์จิเนียออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกตามสิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าแบบลงคะแนนด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญเกิดขึ้น หก สัปดาห์ก่อนวันเลือกตั้งวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ นะครับในขณะที่มาแรง หมูเด้งปรากฏว่าสื่อตะวันตกได้มีการรายงานเรื่องของหมูเด้งกลายเป็นเซเลบซูเปอร์สตาร์ A-life นะครับระดับโลกไวรัลนะครับ ทีมมาเยือนนิตยสารต่างๆยังต้องเอ่ยถึงนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันดีเจ บี บี ซี Radio วัน นะครับในอังกฤษยังมาล้อเลียนอารมณ์ของหมูเด้ง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าฮิปโปแคระหมูเด้งนะครับในภาษาอังกฤษที่เป็นรู้จักกันไปทั่วกลายเป็นเซเลบริตี้ระดับ A-list นะครับของโลกในชั่วพริบตา ทั้งบริษัทร้านเครื่องสำอางชื่อดังของอเมริกันทีมอเมริกันฟุตบอลเยอรมนียามาเยลมิวนิก ทีมบาสเกตบอลของสหรัฐอเมริกาฟีนิกซ์ซันนะครับรวมทั้งอเมริกันฟุตบอลวอชิงตันคอมเมเดสนะครับยังเอ่ยชื่อหมูเด้งฮือฮากว่าคือดีเจสถานีวิทยุอังกฤษ บี บี ซี Radio วัน ถามแฟนเพลงในลอนดอนว่ามีอารมณ์แบบหมูเด้งอย่างไร นะครับในขณะเดียวกันเอกอัครราชทูตนะครับก็เอาบ้างฮะสถานทูตของเยอรมนีอวดโฉม พี่โทนี่ ฮิปโปแคระที่สวนสัตว์เบอร์ลินน่ารักไม่แพ้หมูเด้ง สถานทูตเยอรมนีนะครับขอโปรโมทฮิปโปแคระ พี่โทนี่แห่งสวนสัตว์กรุงเบอร์ลินนะครับเกิดก่อนน้องหมูเด้งของคนไทยแค่เดือนเดียวแถมความน่ารักแสนสนก็ไม่แพ้กัน เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำกรุงเทพนะครับมีการ อวดภาพนะ โฉมโทนี่ ลูกฮิปโปแคระเพศเมียนะครับแห่งสวนสัตว์กรุงเบอร์ลินรับการตั้งชื่ออันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับนักกีฬาชาติเยอรมนีพร้อมชี้ว่าโทนี่และหมูเด้งฮิปโปแคระซูเปอร์สตาร์แห่งสวนสัตว์ เปิดเขาเขียวของไทยถึงแม้ว่าทั้งสองตัวต่างอยู่ในกรงแต่น่าจะมีญาติร่วมกันนะครับ ไอวอรี่โคสต์กินีไลบีเรียหรือไม่ก็เซียราลีโอนนะครับซึ่งเป็นประเทศสี่ประเทศสุดท้ายที่ยังคงเหลือฮิปโปแคระ สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ยังคงอยู่ในป่า ฮิปโป น้อยโทนี่เกิดเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานะซึ่งชื่อนี้ก็ชนะการโหวตจากบรรดา นะผู้เสนอเข้ามากว่า สองหมื่น ชื่อ ในเชิงปรากฏการณ์ฮะเรื่องของสงครามยูเครนกับทางฝั่งรัสเซียนะฮะตอนนี้ทางยูเครนก็มีการห้ามใช้ เทเลแกรม นะครับอ้างว่าเทเลแกรมนั้นสามารถที่จะถูกตรวจสอบนะครับและก็แทรกแซงจากทางฝั่งของรัสเซียได้ สงครามระหว่างรัสเซีย กับทางฝั่ง ยูเครนยังคงต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับและได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหภาพยุโรปในการทำสงครามในครั้งนี้สงครามในครั้งนี้ยังไม่มีแนวโน้มนะครับว่าจะทำการอ่อนลงนะครับมีแต่จะมีความหนักขึ้นเท่านั้นและมีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ เพิ่มมากขึ้นการสอดแนมก็เป็นเรื่องปกติที่กำลังเกิดขึ้นจนทำให้ยูเครนตอนนี้สั่งให้เจ้าที่ทุกฝ่ายหยุดการใช้เทเลแกรม เรื่องน้องหมูเด้งนะครับกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกฮะสำหรับหมูเด้งในประเทศไทย นะครับทางฝั่งของประเทศ เยอรมนีนะครับก็มีการอวดนะน้องโทนี่นะซึ่งเกิดขึ้นหนึ่งวันนะเอาไปฮะหนึ่งเดือน นะ ก่อนที่หมูเด้งจะเกิดมาแล้วบอกว่าน่าจะเป็นพี่น้องกัน นะประเด็นดังกล่าวปรากฏว่าเขามีการตั้งชื่อน้องโทนี่เนี่ย นะใช้เวลาในการ Research นะฮะแข่งขันกันนะถึง สองหมื่น คนถึงจะได้ชื่อนี้มา เอนเครสอานีเอเกรียผู้อำนวยการของเบอร์ลินนะฮะก็มีการระบุว่าแม่ของโทนี่ เกิดลูกน้อยมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันเจ็ด และ สองพันแปด นะครับซึ่งทำให้ทางสวนสัตว์ประสบความสำเร็จเพาะพันธุ์ฮิปโปแคระมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับนอกจากฮิปโปโปเตมัสแคระเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์เหลือเพียงไม่ถึง สองพันห้าร้อย ตัวนะครับในโอเวอริส กินี ไลบีเรียเซียราโอลีโอนะครับก่อนหน้านี้ฮิปโปแคระสูญพันธุ์ไปแล้วในไนจีเรีย แต่กำลังเผชิญหน้ากับการ สูญเสียนะครับที่อยู่อาศัยครั้งใหญ่เนื่องจากป่าแอฟริกาเนี่ยถูกทำลาย ทำเป็นเหมืองแล้วก็ทำการเกษตรนะซึ่งตอนนี้ก็ ปรากฏว่า มีคู่แข่งแล้วนะฮะ สำหรับ ฮิปโป หมูเด้งนะตอนนี้ก็มี น้องโทนี่เป็นคู่แข่งตัวใหม่ซึ่งเป็นก็เป็นเรื่องน่ารักฮะแล้วก็ เป็นข่าวไปทั่วโลกเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทย พร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป